สวัสดีครับผมบอยวิถีอีสานกันอยู่ครับ วันนี้พามา ลงริปเปอร์อ้อยครับผม เป็นจอนเดียร์ครับ50 5045ครับผม54แรงไอ้45แรงครับ45แรงว่าผิดนะครับเนาะ นี่ฝังปุ๋ยไปพร้อมนะครับ นี่ใส่เกียร์ซีครับนี่ใส่โลซีใส่เกียร์ซีแล้วก็ใส่โล นะมีเสียงเพลงพร้อม มื้อนี้ลง14ไร่ครับมื้อนี้ นี่ครับ ดินทรายนะครับแล้วมันเห็นงานแล่นต่ำแล่นต่ำนะครับ มันเสียเวลาย้อนเราตั้งแขวเนาะครับเนาะไว้มันถือ ไอ้อ้อยเฮา นี่ครับ นี่7ทุ่ง7ไร่นะครับเนาะ นี่มันเป็น นี่7ไร่แล้วก็สิไปลงอีก7ไร่นะครับผม นี่ครับรถอีแตกใส่ปุ๋ยมานะครับเนาะ นี่ครับไปแล้ว เราใส่โลซีครับแลน จวดจวดไปแล้วครับ ไปแล้วครับ คิดปล่อยเลยครับให้มันได้กินปุ๋ยคักๆเลยนะครับเนาะ ก็ซ้ำว่าเสียหญ้าไปพร้อมนะครับ แล้วค่อยมาอันนั้นเทียนึง นี่นะครับ วิถีชีวิตของ ชาวไร่อ้อยนะครับชาวนาอีสานเฮาช่วงนี้นะครับลงริปเปอร์ปลูกอ้อย แล้วก็ ไถนาหุดอิหยังประมาณนี้นะครับเนาะ ส่วนหน้าอ้อยก็เลี้ยง เฮ็ดงานอ้อยเสียหญ้าให้ปุ๋ยประมาณนี้ มาแล้วครับเขียวลั่นทุ่งนะครับ นี่เรานี่คันเร่งบ่แม่นเการะเบิดครับเหยียบอย่างเดียวครับผม นี่เป็นตัวนี้3สูบนะครับจอนเดียร์ รุ่นเก่า คันนี้บ่ติดโบครับผม รุ่นเดิมๆมันมาตัวนี้รอบเร็วครับบ่มีโบ สัตว์ขอคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะ ถ้าผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมที่แน่ๆก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ